นี่นาทีก็
ไม่เป็นไรใจเย็นๆ
ถูกต้อง นานๆได้เจอกันที
เวลา
<laughs> นานๆได้เจอกันที
แล้วมึงกลับกี่โมงเนี่ย
ฮะ
กลับกี่โมง
ก็ก่อนเข้างานอ่ะก่อนเข้างาน
มา 6 โมง
ก่อนเข้างาน
อ๋อ
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอเค
มีเวลา อ้วนตอนนี้อ้วนไปกินอะไรมาอ้วนอย่าง
อ๋อผมกินคนมาว้าว
เยี่ยเนี่ยเล่นเกมไม่รับโทรศัพท์ มันอ้วนขาวมันงงอ่ะ
อ๋อรู้โอ้
มันมาทำงานในห้องแอร์เนาะ
ใช่ใช่ แอร์ที่มียุง <laughs> ยุงเยอะ โอ้ย
ขาวทำไมขาวอ่ะ
ยุง
มากินกันนี่กัน พี่ชาย มากินขนมจีน
มีรางวัลอยู่7ลูก นี่ผู้เสี่ยงรางวัลคนแรก <laughs> ไม่มีรางวัล5ลูกอันนี้เสี่ยงเป็นคนแรกนะได้คนละ2เหรียญ
กินเนาะ
ใส่ตีน
กินนมจีนเนาะ
ใส่เข้าไปละ
อร่อยนะ
มีตีนไหม
เอาละแล้วก็หมุน
เอาผักไม่เอาผัก ไม่เอาแตงกินแตง
ลงมาแล้วเอาละครับ
ไหนมันอยู่ใต้ก้น
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ได้รางวัลไปก่อนนี้
ถูกต้องเลยเฮ้ย ก็บอกแล้วให้เสียเป็นคนแรกเอาภาษีมาเอามาถูกแล้ว
อันนี้กิน
แล้วกันใช่ป่ะ ถูกต้องเลยใช่ใช่ใช่
ได้หรือเปล่าเยี่ยได้เรา700ไปแล้วมั้ง
100ไปแล้วได้100ไปแล้วเอามาแลกเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปแลกรางวัลเดี๋ยวก่อนได้ไป
โอ้
เหรียญนี่เหรียญนี่ไง
1ลูกแล้ว จะเสี่ยงอีก2ลูกเลยเหรอ
เออ
เสี่ยง2รอบเลยโอ้โหจะได้200เอาไปก่อนไว้
200
ได้200แล้ว
ไอ้
ยังลูกนี้ มันจะเริ่มเหลือน้อยแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนถ้าได้200ได้จะคนเดียวแล้วจะเหลืออยู่500แต่เนี่ย500จะไปอยู่กับใคร เหรียญที่2เหรียญที่2
มันต้องม้วนก่อน
ลูกที่2มาแล้วโอ้โหมาแล้วได้200อยู่กับที่หมดเลยโอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้แลก
เจนเจนเจน
ไป
ไอ้เจนอ่ะ
อะไรบ้าอะไรฟอง มันได้200เลย
200เลยบอกแล้วให้เสียมาก่อนก็ไม่เชื่อ
200แล้ว เฮ้ยนี้เสี่ยงก่อนก็ดี
ได้เลย เชน
ไอ้เจนนะไอ้เจนนะ
เอาเชนไปเดี๋ยวตอนนี้แต่เรื่องรางวัลจะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ
เว้ยคนสุดท้ายก็พอดีไม่ได้เยี่ยอะไรเลย
ก็บอกแล้วไงก็บอกแล้วไง ต้องแล้วแต่ความกล้าความกล้า นี่ อันนี้ไม่ได้รางวัลไม่ได้รางวัล ได้รางวัลจะเสี่ยงอีกไหม
เอาอีก
ยังเอสโอเค
เสี่ยงไปเลยนะ
อันนี้ไม่ได้รางวัล อันนี้ไม่ได้รางวัลตรงนี้
ก็ต้องม้วนก่อนทำไมต้องม้วน
ไม่ได้รางวัลไปตรงนี้
ลงไงมันแล้วแต่ลูก
อันนี้ลูกนี้ไม่ได้รางวัล เป็นต้องเป็นลูกดราก้อนบอล คนที่ลูกได้ดราก้อนบอลมันยังไม่จบนะคนที่ลูกดราก้อนบอลยังมีเกมต่อไป
นะ
ได้อันนี้ยังไม่มีดราก้อนบอลยังต้องเสือก
เกมสูงสุดไง
รีบทำดิปะโถ
มึงก็จับเอาดิ
เดินมาละ อันนี้อะไรวะ
นั่งกินยังไง
โอ้ยนี่กระดาษกันบอล
คน
อ้าว
มัน
ได้เข้ารอบได้เข้ารอบ
เล่นเหรอ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออ
น้ำยาแท้เลยนึกว่า
ใครจะมาเสี่ยงต่อใครจะมาเสี่ยงต่อ
เมื่อเขากูลองก่อน
ยาย
เสี่ยงต่อ
แม่
หนึ่งเหรียญก่อน
อืม
คนนี้ได้หนึ่งดราก้อนบอลคนนี้ได้สองดราก้อนบอลโอเค
เฮ้ย เอาหมดที่ขาไก่แบ่งคนอื่นมั่ง มึงมามอง
เนี่ยน้ำยาแท้เลยเนี่ยโอ้โห
เอ้ากูทำขายมึงว่าอยู่
ปลาล้วน
น้ำยาแท้แบบ
รังสิตน่ะ 4 โมงอ่ะกูคว่ำ
ไม่มี
ว้ายไม่ได้ของแม่เหรียญแรกไม่ได้
หม้อแล้ว
แม่ไปยัง
เอาแล้ววะ ใครจะเสี่ยงต่อใครจะเสี่ยงต่อของแม่เหลือเหรียญเดียวละ
ไปลองนี่ เรื่องเอกอะ
หมดแล้วเหลือเหรียญเดียว
เล่นไม่ยอดไป
น้องเลย
เอ้ยกูต้องเอาไว้ก่อนดิ
ถูกต้องผมแม่ไม่ได้หนึ่งเหรียญละ
เออ
รับการ
ได้
สลับกันนะเนาะ
ผมหมุนได้ไหม
ได้
หมุนหน่อย
โอเค
เออ
โอ้หมดเองเออ
ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน หมุนไปทางฝาใช่ไหม
ใช่ใช่
มาแล้วเว้ยผมได้เว้ย
ไหนเฮ้ย โอ้โหเหรียญไม่ใช่ดราก้อนบอลเป็นลูกธรรมดา
ฮะ
เป็นลูกบอลธรรมดา ไม่ใช่ลูก
ได้
เป็นลูกบอลธรรมดาน้อง
อะไรพี่เบิร์ด
ผ่านไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งละ
เอาอยู่อีก
โอ้น้องกาเสียงสองเหรียญเลยโอเคโอเค
ไม่ได้ได้เลยนั่งพี่เลย
หมดภาษี
เสียงก่อนก็ดี
ให้ม้วนลูกกอก็ได้ม้วน
ได้เลย
ได้200แล้วนะ
ใช่เลยมีต้นทุนแล้ว200ละ
เออต้องม้วนแบบนั้น
โอ้
ไม่ได้อีก
เอ้ยน้ำ
ได้ปะ
ตายแล้ว
ไม่กินอะไรหมดแล้ว
นี่น่าจะได้มั้ง
ไหน
น่าจะได้
ได้แล้วยังดียังดีเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ลงได้เลย
เก็บไว้ก่อน
ร้อย
ต่อไปต่อไป
ได้ป่ะ
นี่ได้หนึ่งลูกอันนี้ก็หนึ่งลูก
ยอดแบบไหนวะ
เดี๋ยวกูค่อยเอาใส่
หยอดนี่หยอดนี่
ให้มึงใส่ไปก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวหนูใส่เป็นคนสุดท้ายไป
ใส่ไว้กันใส่ไว้กัน
เออ
ไม่ต้อง
ใส่เข้าไป
ใส่สิ
ยอดเลย
ใส่เต็มที่เลยดันไปดันแรงๆอ่ะ
ถ้าไม่มีใครได้แล้วเราต้อง 200 เต็มแต่
โอเคแล้วก็หมุน
เนี่ย
ละ
ได้โอ้กูเลยบางร้อย
ไปหน้านี้ใช่ไหม
เอามาละ
เออได้ลูกเลย
น้ำเยอะไม่ดี
ลงละ
เอ้ยได้เท่าไหร่วะ
โอ้อันนี้ที่ศูนย์ได้ศูนย์
อุ้ยไม่เอาเลย
เหลือรุ่นนึงเหลือยังเหลือเลย
ได้
หยอดเลยอีกลูกนึงก็หยอดเลยกูก็จะหยอดเหมือนกัน
เลื่อนเลยหน่อย มันไปสี่ตัวแล้วมัน
มึงได้อะไร
ไอตัวไม่ได้ตัวไม่ได้ออกไปสี่ลูกก็ได้ตอนนี้มีโอกาสได้สูงมาก
บอกไปได้เองนะนั่นมันได้เอง
เออ
มีโอกาสได้สูง
เนี่ย
ได้ตรงนี้ได้
ได้
ตรงนี้ได้100เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเพราะว่าจะมีเกมถัดไป
มา
ทั่วหน่อย
กูดูกันมั่งอ่ะ หยอดเลย
แต่นี้
เอาขึ้นแน่
มีตัวไม่ได้หนึ่งลูกนะ <laughs> เอามา เดี๋ยวมันไม่ให้เขา
ๆเฮ้ยมันเข้าไงอ่ะ
แล้ว
แม่ยอด
เอาละจะดันเข้าไปดันเข้าไปเล็ก
ถือคนเดียวมันได้ 200 เลยอ่ะ
ยอดไปเลยแล้วก็ม้วน
เขาเสี่ยงผมเป็นคนแรกอ่ะ
เอ้ยยังไม่ลงเลยอ่ะ
เขาเสี่ยงเป็นคนแรกแล้วเขากล้าเสี่ยงเป็นครั้งที่สองด้วย
ยังไม่เข้า
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปดันเข้าไป
เออมาอะไรล่ะ
ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหอย่าบอกว่าแม่ไม่ได้รางวัล
ไม่ได้เลย
โอ้โห
ไม่ได้
ตายแล้วไม่ได้รางวัลเลยเนาะแม่
ไม่ได้รางวัลเลย
โอ้โหผมอุตส่าห์
อะไร
อันนี้อ่ะ
ไม่เก่าแล้วก็ไม่เห็นได้เลย
กดนี่เลยหนูได้200นะ
เดี๋ยวก่อน
ได้200อ่ะ
บอกอะไรเขาเสี่ยงก่อน
ไม่มันไม่ได้เลย
บอกเขาเสี่ยงก่อนก็ไม่เชื่อโถ่ บอกเขาเสี่ยงก่อนไม่เชื่อเสี่ยงเองก็โดนเนี่ย
เออ เปลี่ยนที่หลัง
เออ
มานุยอด
ก็สองเหรียญ
โอเค
เนี่ยพี่
ลูก
ได้ 2 เหรียญ
นุยอดนุยอดนุยอดเลย
โอเค นี่อันนี้เขาได้ไป200ได้ไป2ลูกบอล ส่วนคนนี้ได้1ลูกเอามาลูกบอลไป อันนี้ลูกดราก้อนบอล เอาไป
ด้วย
เออ
นี่ก็ทาน กินค่ะ
ได้100สวัสดีปีใหม่โอเคครับ
ก็เอาน้ำตั้งอยู่
ของนงได้1ลูกใช่ไหมเอามาเอาดราก้อนบอลมา
พี่น้องลอยนั่ง
ป้าเจียนก็ได้100โอเค
ได้หนึ่งลูก
บอกแล้วบอกก็ 700
ก็ที่ปู200นะใบเนี้ย
ลูกร้อยลูก100เนี่ยโอเคโอเค
มีอะไร
ทำเมียนี่มีร้อยหนึ่งเอามีสีเหลืองนี่ได้อะ
มันจะมีรูปดาบ
มีรูปบอก
เอาดราก้อนบอลมาเอาดราก้อนบอล
น้ำมันนี่ถ่ายรูปด้วย
โอเคดราก้อนบอล
ถึงห้า
แล้ว200 แล้วกัน
อยากให้น้องจะเดินได้เพราะว่า
นี่
เออเราต้องให้หลานเราอยู่ดีบ้า
สุขสันต์ปีใหม่ สุขสันต์ปีใหม่ปี 2569
เออ เออ
รางวัลรับไปแล้วนะครับ โอเคครับโอเคครับ
อันก็
เอาไปแล้วแขกรับเชิญเราเฮ้ยจะเพิ่งไปเดี๋ยว
ป่า
จะตายแล้วนะ
รับเชิญไปแล้ว
แขกรับเชิญไปแล้ว
กลัวเลยคิดบ้านคิดบ้านลบ
ไปเลย